ให้ดูสัญญาณจากคำพูดเขาเป็นหลัก
อืม
คำพูดบอกว่า พี่ยังไงก็พี่ก็อยู่ข้างหนูเสมอนะ
ใช่
อืม
แปลว่าพี่อยู่ข้างหนู เพราะพี่อยู่กับหนู ตรงๆไม่ได้
ใช่
ถูกไหม
ต้องอยู่ข้าง
อ๋อ
พี่อยู่ข้างหนูเหมือนกับเอางี้ดีกว่าเปรียบเทียบให้เห็นภาพให้ชัด
อืม
พี่อยู่ข้างหม้อพันสายสิญจน์ที่หนูอยู่ในหม้อนั้นน่ะ
สิง อืม
พี่อยู่ได้
อืม
แต่ถ้าให้พี่เจอกับหนูพี่รับไม่ไหวไง คนมันผูกพันและหนูก็น่าจะมีความน่ารักอยู่
ครับ อ่า
จิ๊บเชื่อแต่วันที่หนูแบบหลอนเนี่ยพี่เขาก็รับไม่ไหว
อ่า
อ๋อ
การที่เขาบอกเขายังอยู่ข้างๆอยู่แปลว่ามันยังมีเยื่อใยกันอยู่แต่มีปัญหาที่ยังไม่แก้
ครับ อืม
แล้วปัญหาไม่มีอะไรเลยก็คือการสื่อสารระหว่างกันนั่นแหละ
ใช่
อยู่รู้จักกันมา3 ปีคบมา2 ปีถูกไหม
ใช่ค่ะ
นั่นอ่ะแปลว่า2 ปีจริงๆมันยังไม่นานนะเว้ยแต่มันยังไม่นานขนาดที่อยู่คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วตอนเนี้ย
อืม อืม
ตรงนั้นควรจะแก้มากกว่าเนาะ
ครับ
อืม
ควรจะแก้มากกว่าแล้วบางทีน้องคนนี้อาจจะอายุยังน้อยและใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตเป็นหลัก
อืม อ๋อครับ
เมื่อไหร่ที่เราใช้อารมณ์เป็นหลักอารมณ์มีอะไรบ้างอารมณ์เรียกร้องอารมณ์กดดันอารมณ์บังคับอารมณ์น้อยใจอารมณ์พวกนี้สังเกตดีเวลามันมีขึ้นมานะให้ฟังจิ๊บไว้นะมีใครสักคนบ้างไหมได้คำตอบที่ถูกต้องจากอารมณ์เหล่านี้ ถูกไหมเราเรียกร้องคนรักเราเราอยากจะให้เขาทำอย่างงู้นอย่างนี้โดยที่เราใช้อารมณ์ประเภทนี้ไปอย่างเดียวไม่มีทางไม่มีใครสำเร็จสักคนเนี่ย
ครับ
มันจะต้องเอาอารมณ์ตัวเองให้อยู่
อืม
ตอนนี้เขายังไม่ไปไหนเขามีทางกลับมารักแต่สภาพตอนนี้เขารักไม่ลง เขารักไม่ลงเพราะฉะนั้นต้องไปแก้ซะถูกไหมเขายังยืนอยู่ข้างๆการที่เขาบอกเขายังอยู่ข้างๆหนูเสมอแปลว่าอะไร
ให้รักลง อ่า
แปลว่าเขายังเฝ้าดูอยู่เว้ย
อ๋
ดูว่าเรา
แปลว่าโอกาสมัน
อ
พัฒนาเปลี่ยน
โอกาสยัง
ยังมีอยู่
ไหม
มีโอเค
โอกาสมันยังมีอยู่พอเห็นภาพป่ะ